ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราบอร์ดเกมไนท์ครับ มาอยู่ที่ร้าน More Than a Game Cafe สาขา
ใช่ แอมพาร์คจุฬา
ครับผม
วันนี้เราจะมาดวล Monthly Challenge กันครับผม กับเกมที่มีชื่อว่า Happy Pig
หรือชื่อภาษาไทยว่าคนเลี้ยงหมู
คนเลี้ยงหมู วันนี้ก็มีคนให้ความสนใจนะครับ แล้วก็มาร่วมเล่นกันเยอะแยะมากมายเลย
ซึ่งไม่ไม่ได้เลย เรามาถึงที่แล้วมีการแข่งขันเมื่อไหร่บอร์ดเกมไนท์ต้องเข้าไปลุยด้วย
จะสนุกขนาดไหนตามพวกเราไปดูกันเล
เย
ย
้
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้พวกเราบอร์ดเกมไนท์นะครับ ก็มาอยู่ที่ร้าน More Than a Game Cafe นะครับสาขา I'm Park จุฬานั่นเองนะครับผมกับการแข่ง Monthly Challenge ครับ และเกมที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือเกม Happy Pig ซ้อมกันมาอย่างพร้อมเพรียง <laughs> ไปเลย
แต่ happy นะแต่คน happy
และนี่ก็คือ หก คนสุดท้ายครับกับ Monthly Challenge การดวลเลี้ยงหมูกับ Happy Pig นั่นเอง หก คน พร้อมไหม Are you ready? Yeah. ทุกคนพร้อมนะ ครับผม พร้อมแล้วไปเลี้ยงหมูกัน ได้ผู้ชนะแล้วเรียบร้อยนะฮะ
และผู้ที่ชนะวันนี้นะครับ ก็จะได้ของรางวัลสุดพิเศษจากพวกเราด้วยนะครับ นั่นก็คือ
ครับผม คือ
นิ้วโป้งนั่นเอง
เก่งมากๆยินดีด้วย
สุดยอดไปเลยนะครับผม
เก่งมากๆเราจะได้มาเล่นแบบนี้กันอีกนะฮะ
พี่โอพอครับ
กับร้าน More Than a Game Cafe นะฮะแต่จะเป็นสาขาไหนและเกมอะไร
ครับ
รอติดตาม
เอสำหรับวันนี้พวกเราบอร์ดเกมไนท์แล้วก็มอแดเกมลาไปก่อนครับขอบคุณมากสำหรับความสนุกสนานในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เกือบลืมเลยเกือบลืม
วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนครับ วันศุกร์นะครับ หลังจากกลับสงกลับมาจากสงกรานต์เล่นอะไรสนุกสนาน
อ่า
เรามีแข่งเกม ไปเจอพวกเราครับที่ร้าน
มอแดงอาเกม
มอแดงอเกม
มอแดนอะเกม
เออนาลีมอวัชรพลนะจ๊ะ
ใช่ครับตั้งแต่ หกโมงถึง สามทุ่ม
โอ้ ครับ
นะครับ กับเกม King of Tokyo โอเค
King of Tokyo สัตว์ประหลาดฟาดโตเกียวแตก
ใครอยากพ่ายแพ้ก็มาเจอกันได้นะฮะ
อ่า
ใช่